เอ็นดูอยู่ทุกเมื่อ หลายคนเชื่อว่านี่คือของดี หมากคาบต้น นิยมนำไปทำมวลสารด้านมหาเสน่ห์ของขลังต่างๆ แต่การจะเอาออกจากต้น ต้องไม่ให้ทางหมากขาด ซึ่งอาจจะต้องเลื่อยต้น และเอาทางยอดออกนั่นเอง ห้ามฉีกขาด ห้ามฉีกออก จะถือว่าใช้ไม่ได้ หมดความเข้มขลัง คนสมัยก่อนจะนำไปต้มใส่น้ำ กินบรรเทาอาการไข้ทับฤดู บางพื้นที่จะนำไปผูกกับหัวจอมของแหจับปลา เพราะเชื่อว่าจะทำให้ปลามาติดแหมากมาย คนมีวิชาอาคม เขาจะนำไปทำมวลสารด้านมหาเสน่ห์ ให้คนรักเหมือน กาบหมากคาบต้นหายากมาก แต่จะต้องคล้องเป็น ผูกเป็น รู้วิธีถอนวิธีเอา ที่ทำได้ง่าย ต้องถูกต้องตามธรรมเนียมโบราณด้วย โดยไม่